สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่รายการทีเด็ดบอลเต็งสองคู่และบอลสูงต่ำอีกสองคู่ในวันนี้เฮียอยากจะขอแนะนำ Mario Soccer เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นปลอดภัยมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนทันใจขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาท ในส่วนของโปรโมชั่นกีฬาสำหรับสมาชิกใหม่ ฝากครั้งแรกรับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สามพัน บาท ส่วนลูกค้าเก่าก็มีโปรโมชั่นให้นะครับ โดยฝากครั้งแรกของวันรับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท และคืนยอดเสียให้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ ไปกันที่คู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา สองทุ่มของค่ำคืนนี้นะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับ แปด ของลีกอยู่ลงเล่นไปทั้งหมด สี่ นัดชนะ สอง เสมอ สอง ยังไม่เคยแพ้ใครยิงได้ สิบ เสียไป ห้า ประตูมี แปด คะแนน ผลงานล่าสุดเนี่ย ลงทำศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ บุกไปเอาชนะดีนาโมซาเกร็บ สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้เนี่ยรั้งจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอยู่ ลงเล่นไปทั้งหมด สี่ นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง ยังไม่เคยแพ้ใคร ยิงได้ สิบเอ็ด เสียไป สาม ประตู ผลงานล่าสุดคือการบุกไปแพ้ให้กับยังบอยมา สอง ประตูต่อหนึ่ง เกมนั้นเนี่ยจุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ใบแดงของอารอน วานบิสซากานะครับ ทำให้แมนยูเนี่ย ปรับแผนสู้ไม่ไหวนะครับ แล้วก็แพ้ยังบอยไปนั่นเอง ผลงานล่าสุดคือการเจอกันในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาที่ผ่านมา เกมนั้นเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้น เจอกันเมื่อวันที่ หก ธันวาคมปี สองพันยี่สิบ เกมนั้นก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกนะครับ ที่บุกมาเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง เกมนี้เนี่ยในส่วนของ line up นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยหมดสิทธิ์ใช้งานมิคาเอลอันโตนิโอกองหน้าตัวเก่งเนื่องจากติดโทษแบนในเกมที่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีปัญหาในแดนหน้านะครับเอดิสันคาวานี่มาคัสแรดฟอร์ดได้รับอาการบาดเจ็บส่วนแบ็กซ้ายอย่างอเล็กซ์เตเลสเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับแต่ตำแหน่งแบ็กซ้ายไม่น่ามีปัญหาเพราะว่ามีลุคชออยู่แล้วในส่วนของผู้รักษาประตูอย่างดีนเฮนเดอร์สันต้องเช็คฟิตแล้วก็แดนกลางอย่างสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยก็ต้องเช็คฟิตเช่นเดียวกันแต่ก็ดูแล้วเนี่ยผู้รักษาประตูดาวิดเดเคอาพร้อมลงสนามในส่วนของแดนกลางเนี่ยน่าจะใช้เป็นเฟร็ดยืนคู่กับเนมันยามาติดนะครับ ในส่วนของเวสต์แฮมเนี่ยดูแล้วมีปัญหาพอสมควรนะเพราะไม่มีหน้าเป้าเนี่ย ถือว่ามีปัญหาเลยแหละนะครับน่าจะใช้ยารอดโบเว่นมายืนเป็นกองหน้าแบบ false nine นะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นรูปแบบใหม่ที่ลงตัวของทางเวสต์แฮมก็เป็นได้แต่เกมที่เอาชนะ ดินาโมซาเกร็บได้เนี่ยใช้มิคาเอลอันโตนิโอยืนเป็นหน้าเป้านะครับก็ถือว่าดูแล้วไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการขาดหายไปของมาคัสแรดฟอร์ดก็มองว่า สามารถสลับตำแหน่งได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าเกมนี้แมนยูเพียงแค่ชนะก็กินแล้วนะครับเฮียจึงมองว่าแมนยูเล่นเกมเยือนพอจะไว้วางใจได้บ้างอยู่นะครับแล้วก็เชื่อใจในคริสเตียโนโรนัลโดมองว่าน่าจะช่วยพังประตูได้ให้เลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์คู่หนึ่งในค่ำคืนนี้เมื่อท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับสเปอร์เจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับเจ็ดนะครับลงเล่นทั้งหมดสี่นัดชนะสามแพ้หนึ่งยิงได้สามเสียไปสามประตูผลงานล่าสุดเนี่ยคือการ ลงเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกบุกไปเสมอกับแรงสองประตูต่อสองส่วนผลงานล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนั้นบุกไปพลาดท่าแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซยับเยินถึงสามประตูต่อศูนย์และเกมนั้นท็อตแนมฮอสเปอร์โดนใบแดงไปด้วยหนึ่งคนนะครับทางส่วนของเชลซีตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงของพรีเมียร์อยู่ลงเล่นไปแล้วทั้งหมดเนี่ยสี่นัดนะครับชนะสามเสมอหนึ่งยิงได้เก้าเสียไปหนึ่งประตูผลงานล่าสุดคือการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนผลงานล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนั้นคือการเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่ามาสามประตูต่อศูนย์คู่นี้เจอกันล่าสุดเป็นเกมกระชับมิตรนะครับเมื่อวันที่ห้าสิงหาที่ผ่านมาเกมนั้นจบด้วยการเสมอกันไปสองประตูต่อสองส่วนเกมอย่างเป็นทางการเจอกันล่าสุดในบ้านของท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ในช่วงต้นปีนะครับแล้วก็เป็นเชลซีที่บุกมาเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เกมนี้ต้องบอกได้เลยว่าในส่วนของ line up สเปอร์ถือว่าหนักหนาพอสมควรเพราะว่ามีผู้เล่นที่ต้องเช็คฟิตถึงหลายคนมากๆนะครับเริ่มตั้งแต่สตีเฟนเบิร์กไวนะครับเดเล่อาลีโลเซลโซลูคัสมูราคริสเตียนโรเมโรไรอันเซซันยองดาวิซอนซานเชสและสุดท้ายซองฮึงมินส่วนทากันกาติดโทษแบนทางเชลซีนะครับต้องเช็คฟิตเอ็นโกโลกองเต้แต่ดูแล้วตอนนี้ถือว่าไม่มีกองเต้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับส่วนคริสเตียนพูลิซิตได้รับอาการบาดเจ็บน่าจะลงไม่ได้ยังไงก็ยังมีเมสันเมาท์และคายฮาแวตที่สามารถยืนในตำแหน่งของคริสเตียนพูลิซิตได้นะครับ เกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการวัดกันของกองหน้าระดับพระกาฬของพรีเมียร์ทั้งแฮร์รี่เคนแล้วก็ลูกากูนะครับเกมนี้เจ้าบ้านลุ้นซองเฮงมินถ้าลงได้ก็ถือว่าเกมรุกค่อนข้างดีแต่เซนเตอร์ถือว่ามีปัญหานะครับมองว่าเกมนี้ดาวิสันซานเชสอาจจะยังไม่พร้อมอาจจะต้องใช้คู่เซนเตอร์อย่างเบนเดวิสแล้วก็โจโรดอนยืนให้ก่อนแล้วก็ดูแล้วเนี่ยไม่สามารถต้านทานลูกากูได้ดังนั้นนะครับเกมนี้เฮียจึงมองว่าเชลซีน่าจะบุกมาเอาชนะสเปอร์ไปได้หนึ่งเม็ดมีแน่ลุ้นได้ถึงเม็ดที่สองนะครับ สูงต่ำคู่แรกในวันนี้นะครับไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมัน วี เอฟ บี สตุ๊ตการ์ทจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซนคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา สองทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับสตุ๊ตการ์ทเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับสิบเอ็ดของลีกอยู่ลงเล่นไปทั้งหมดสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสองยิงได้แปดเสียไปเก้าประตูมีสี่คะแนนนะครับผลงานล่าสุดคือการบุกไปเสมอกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทีมเยือนอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซนตอนนี้รั้งอันดับหกของลีกอยู่ลงเล่นไปทั้งหมดสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้สิบสองเสียไปหกประตูมีเจ็ดคะแนนผลงานล่าสุดคือการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเฟเรนวาโรซี่สองประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ คู่นี้นะครับเฮียมองไปที่สกอร์สูงมากกว่านะครับเนื่องจากว่าสถิติในการเจอกันล่าสุดเนี่ยเจอกันในบ้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซนเมื่อเดือนกุมภาในช่วงต้นปีนะครับก็ถือว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซนเอาชนะไปได้ ห้าสอง เป็นการยิงแบบทะลุสกอร์ถล่มทลายจริงๆนะครับ ในส่วนของฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ยิงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่เวลาเจอกันบอกได้คำเดียวว่ามักจะเกิดประตูขึ้นทั้งคู่นะครับทั้งสตุ๊ตการ์ทและไบเออร์เลเวอร์คูเซนมักจะโดนยิงกันทั้งคู่เลยเท่ากับว่าเรามีตุนอยู่แล้วฝั่งละหนึ่งลูกนะครับส่วนอีกลูกนึงเนี่ยเฮียมองว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซนยังไงก็จะบดขยี้เพื่อจะเอาชนะสตุ๊ตการ์ทให้ได้ดังนั้นคู่นี้น่าจะจบเบาๆที่สามลูกนะครับให้เลือกเชียร์ไปที่สกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า นะครับ สูงต่ำคู่ต่อมานะครับในศึกฟุตบอลลาลิกาลีกสเปนเรอัลโซไซดัดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซบียาคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา สามทุ่มสิบห้านาทีของค่ำคืนนี้นะครับ เรอัลโซไซดัดเจ้าบ้านตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับสี่ของลีกอยู่ลงเล่นไปทั้งหมดสี่นัดชนะสามแพ้หนึ่งยิงได้หกเสียไปสี่ประตูมีเก้าคะแนนผลงานล่าสุดเนี่ยคือการ บุกไปเสมอกับ พี เอส วี ไอโฮเฟน สองประตูต่อสองส่วนทีมเยือนนะครับอย่างเซบียา ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ ลงเล่นไปทั้งหมด สาม นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ยังไม่เคยแพ้ใคร แต่ยิงได้น้อยนะครับ ยิงได้ ห้า เสียไป หนึ่ง ประตู มี เจ็ด คะแนนอยู่อันดับ หก ของลีก ผลงานล่าสุดของเซบียาคือการเปิดบ้านเสมอกับ เรดบูล ซาลบวก หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของ เรอัล โซไซดัดนะครับ แล้วก็เป็นเซบียานะ ที่บุกมาเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา เกมนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยมองว่าค่อนข้างจะตึง ตึงหมายถึงว่ามันเคี่ยวทั้งคู่นะครับ ทั้งโซไซดัดแล้วก็เซบียา แต่เฮียมองว่าคู่นี้นะครับ สถิติในการเจอกันเนี่ยมักจะยิงทะลุ สาม ลูกเป็นประจำเลย สี่ เกมจาก ห้า เกมเป็นการยิงทะลุ สาม ลูก ก็ถือว่ามีสถิติในการช่วยกันทำประตูพอสมควร ดังนั้นนะครับ คู่นี้จึงเปิดราคามาด้วยราคาที่เบาๆนะครับ นั่นคือสูง สองจุดสองห้า เท่านั้นเอง เกมนี้เฮียจึงมองว่าอย่างน้อยตุนคนละลูกและยิงเผื่ออีกหนึ่งลูก และเฮียน่าจะมองว่าจบที่ สองสอง นะครับ ให้เลือกเชียร์ไปที่สกอร์สูง สองจุดสองห้า นั่นเองนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลเต็ง สอง คู่ และบอลสูงต่ำอีก สอง คู่ในวันนี้นะครับ สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งเลยนะครับ ในวันนี้บอลเต็ง สอง คู่ได้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เชลซี ส่วนบอลสูงต่ำนะครับ ให้เลือกไปที่คู่ของสตุ๊ตการ์ทด้วยสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า และคู่ของเรอัลโซไซดัดด้วยสกอร์สูง สองจุดสองห้า นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ หากใครชอบคลิปนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันสำหรับใครที่อยากสนับสนุนทีเด็ดแบบนี้ กดที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อที่จะได้มีทีเด็ดแบบนี้ให้ฟังกันทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ